สวัสดีจ้า <laughs> เฮ็ดหยังบัดนี้ เฮ็ดหยังบัดนี้พี่น้องเบิ่งเด้อพุ่นนะป๊าดอย่าว่าเด้อ ปูเฮ็ดหยังหั่น
หิวข้าวหิวน้ำ
อืมปูกินข้าวแม่แม่เอาอันแนวกินมาให้มาหาข้าวกินก่อนพุ่นนะก่อนสิเดินทางยาวพากันมาจอดอยู่ปั๊ม
ขนมขบเคี้ยว กินข้าวแล้วกัน นี่มันมีมีดมีหยังบ่ไอ้แค่
แขวกัดโดด
ฮะ
แขวกัดเลย
นี่แม่มันต้องใส่เครื่องของเครื่องหยัง
เออเป็นตาแซ่บแท้ น้ำเปล่าเราอยู่เทิงรถแหนมเมือง
โอ้
แล้วก็ อ่าถั่วต้มแล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็ อันนี้อะไรนะ ขนมอิหยังนี่แหละลืมชื่ออันนี้เพิ่นหั่นมาให้เรียบร้อยแล้ว มีแต่ปรุงน้ำจิ้มเอานะ
ใส่แต่น้ำจิ้มนี่เป็น
ปรุงใส่นี่ๆเอาใส่อันนั้นน่ะ อันไส้กรอกนะแหมแกะไส้กรอกออกแล้วก็เอาน้ำจิ้มใส่นั่นล่ะพูนเออ
กินมาลงมาลำ
ลืมเอาสาดมานำพี่น้องก็เลยได้เอาอันผ้าที่น้องมานะซื้อมาปูในเต็นท์ที่แรกเพิ่นสิเอาทิ้งค่ะก็เลยว่าบ่ต้องเอาทิ้งสิเอากลับไว้ไปปูอยู่เรือน เพราะว่ามันมันหนามันนุ่มดีอะนะเพิ่นซื้อผืนละร้อยบ่
นึกว่าปลาเผาห่าน
ฮะ
นึกว่าปลาเผาแหนมเนือง
อ๋อ เห็นกล่องที่แรกนึกว่าปลาเผาว่าซั้นแม่แม่เห็นบ่ได้กินแหนมเนืองหึงเพิ่นก็เลยซื้อมาฝาก
ช้อนเสิร์ชมีบ่บัดนี้น้อในเซเว่นมีช้อนบ่
เออเอออันบ่เอาใส่น้ำเปล่าบ่อะนะ
อันใด
นั่นแหละกล่องนั่นแหละใส่น้ำเปล่าแช่อันนั้นเด้
มีอันอื่นบ่
นี่นี่นี่บ่ได้พากันซื้ออันนี้ติดรถไว้เออเออเออเอานั่นก็ได้
ช้อน
บ่มีช้อนแล้วใส่อะจับมันไว้ใส่ก้านอันนั้นเดี๋ยวไปเอาน้ำเปล่าให้
อันนี้
มีบ่น้ำเปล่าเทิงรถเราก็ได้ซุเที่ยบ่อึดเดะ ทุกเทื่อบ่อึดเพราะว่าเวลาลางเทื่อไปเติมน้ำมันจั่งซี้เพิ่นจะมีน้ำปงน้ำเปล่าให้จั่งซี้นะ อันนี้ไสน้ออยู่ข้างหลังรถหรือเปล่า นี่ไงเจอแล้ว อึ๊บ เนี่ย เราไปเติมน้ำมันเทื่อละพันอิหยังจั่งซี้เพิ่นก็แถมน้ำให้สองขวด มันก็นั่งรู้จักความแท้เพิ่นเห็นของกิน มีตัง มีตังน้อย พ่อกับลูกเพิ่น
ถือว่าไม่ต่าง ไม่นะ
มีตังได้ทิปกี่บาทวันนี้ มีตัง ตังครับ แห่กำลังให้อาพลอยไปซื้อกาแฟให้อยู่
เกี่ยวกูกูอัน
ซื้อกาแฟเย็น อย่าพี่ตัง พี่ตัง พี่ตังรอ
บักพริกบักเผือกนี่มาใส่ในแดง
ใส่ในเจียวล่ะ
อันนี้นี่อันนี้เนี่ย
อืมอืมถ้าอยากกินเผ็ดก็คือเทลงนั่นล่ะ อืมสตรอเบอรี่หวานหวาน แก้ง่วง เพราะว่าแค่คิดว่า หลังซุมเพิ่นกินเสร็จ เช็ดหน้าเช็ดหยังซุมเพิ่นก็คือสิหลับ ไปตื่นอีกทีฮอดหม้องพัก
เพราะมันยังเป็นเหม็นๆนะ โอ้ยน้ำเอียงอะมีตัง น้ำอันนี้
ใส่น้ำหลายโพด อืม
มาพี่น้องมา
แล้วก็มีแม่ผู้หนึ่งเพิ่นเฮ็ดอันนั้นมานำ เงี่ยนบักเขือ แต่ว่าก็จั่งว่าแหล้วเนาะจ้ะ เงี่ยนบักเขือมัน อั่น คันเฮ็ดมามันก็ต้องกิน เอาไว้เหิงบ่ได้ แฮ่งอากาศร้อนแฮ่งเอาไว้เหิงบ่ได้ มันเสียไว แต่ว่าก็ยังกินได้อยู่จ้ะที่แม่เฮ็ดมา ก็พากันกินนำ อั่น แม่แม่เพิ่นนำ
อย่า
แม่แม่เพิ่นก็เอา อั่น สะเดามาพอดีบ่ ลวกสะเดามา เพิ่นก็มาใส่กับเงี่ยนบักเขือ
อะไรแบบพ่อ
พลอยมาแล้ว
อ๋อคุณรับครับ
หือ โอเค วางไว้นั่นแหละ
พ่อคือดีไม่ถูก
ที่แรกว่าสิให้อาพลอยอยู่นี่ ก็เลย
โอ้ย
อยู่ก็จักจั่งใดห่วงเพิ่นนำก็เลยให้เพิ่นไปรักษาเนื้อรักษาตัวก่อน <laughs> ให้ไปนำก่อน เพราะว่าเพิ่นกำลังบ่สำบาย
กำลังกลับ
วันนี้ของลูก
ถึงจะมีหมู่ไป
แม่นก็อาพลอยก็สิได้ไปนั่งเบิ่งทางช่วยแคท
เฮ้ยรับซอยเลย
<laughs> นั่งบอกทางกันได้รู้บ่รู้ก็ได้ แล้วก็เพิ่นสิได้ช่วยแบบ
พ่อคือยังอยู่
ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งถ่ายคลิป ผู้หนึ่งเฮ็ดมาหลอกมาลัย เก็บนำเต็นท์นำหยังเฝ้าเต็นท์จั่งซี้นะ แต่ซั้นก็คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ <laughs> สวัสดีจ้า เดี๋ยวให้ซุมเพิ่นพากันกินก่อน
กางกินอะไรอ่ะ